วันนี้เราตั้งหัวข้อกลยุทธ์ของเราว่าสัปดาห์แห่ง Fed และคำแนะนำเข้าลงทุนใน Rare Earth หรือแร่หายากนะครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
ตอนนี้ตลาดก็มองว่า จะมีการลดดอกเบี้ย สาม ครั้งในปีนี้ แล้วก็มีการลด อีกต่อเนื่องนะครับ ใน เอ่อ สองครั้งในปีนี้ เอ่อ ตลาดเนี่ยมองว่า สาม ครั้ง แต่คณะกรรมการ Fed เนี่ยมองว่าจะลด สอง ครั้งในปีนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าดูกันที่ตลาดแรงงานเนี่ยดูแล้วอ่อนแอในหลายๆมิติเลย นะครับ ทั้งในแง่ของ Non-Farm Payroll ที่กำลังปรับตัวลดลง การว่างงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ดัชนีการเปิดรับ อ่า ตัว คน การเปิดรับตำแหน่งงานใหม่ช่วงนี้ก็ปรับตัวลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เลย ซึ่งเราก็แนะนำนะครับว่าให้เข้าลงทุนใน เค จี ดี Bond ซึ่งกองทุนแม่ก็คือกองทุน PIMCO จี ไอ เอส Income หรือว่ากอง เค ที Bond ที่กองแม่เป็น PIMCO Global Income Fund นะ อันนึงก็เป็นบอนด์สหรัฐ อีกอันนึงก็เป็น อ่า Global Bond นะครับ ที่จะได้ประโยชน์จากการปรับตัวลดลงของยิว ยิ่งถ้าเศรษฐกิจยิ่งดูตัวเลขอ่านออกมาแย่ลงนะ บอนด์ยิวก็จะยิ่งลดลงนั่นเองนะครับ แวะไปดู เอส ซี บี อี วี นิดนึงนะ ทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง อันนี้ เอ็น เอ วี ของไทยนะ สิบ บวกไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นับ นับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม นะครับ แล้วก็ที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันมีแนว แนวโน้มของ anti involution นะครับ ก็โดยรวมๆ นับตั้งแต่กรกฎาคมก็บวกไปสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้บวกไปอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน สำหรับตัวกองทุนแม่ของ เอส ซี บี อี วี เอ นะครับ ล่าสุดเนี่ย ทาง กองทุนเองเนี่ยนะครับ มีการปรับสัดส่วนนะ นอกเหนือจากการลงในตัว เค เอ อาร์ เอส เนี่ย ก็ไปลงใน Global X Autonomous and Electric etf หรือ etf ที่ชื่อว่า ดี อาร์ ไอ วี นะครับ ซึ่งผมไปส่องดูเนี่ย Top Holding ของเขานะ ก็คือ Google Tesla Nvidia Microsoft มี Qualcomm นะครับ แล้วก็มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ อี วี อยู่พอสมควร แต่ก็มีหุ้นพวก Big Tech Company Mag เซเว่น อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็ถือว่าได้อานิสงส์นะ ได้อานิสงส์จากสิ่งนี้ไปด้วย อย่างไรก็ตามอาจจะไม่ได้ตรงกับธีม Anti Involution ที่ตั้งใจไว้มากนักนะครับ ถ้าเราดูกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ย นับตั้งแต่มีธีม Anti Involution เนี่ย ตัว เค เอ อาร์ เอส เนี่ยบวกไปแล้ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัว ดี อาร์ ไอ วี นะ ที่เพิ่งเข้าลงทุนเนี่ยบวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็บวกทั้งคู่ แต่ถ้าตีเป็นไทย Evolution นี่ก็จะบวกได้ดีกว่านะครับ ผมจึงแนะนำขายทำกำไร เอส ซี บี อี วี เอ นะ ถ้ารวมเมื่อคืนนี้ก็น่าจะบวกประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีการเพิ่มลงทุนใน Master Fund etf อย่าง ดี อาร์ ไอ วี ที่มีการลงทุนใน Big Tech Stock อย่างมีนัยสำคัญ ทีนี้พอขายไปแล้วทำอะไรนะ ผมก็คิดและลังเลอยู่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้นะ เช้าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งดูว่าจะเปลี่ยนไปเป็น Money Market หรือจะไปลงทุนในตัวนี้ดีนะ เพราะว่า เอ๊ะ ก็ไปนั่งดูความสัมพันธ์ว่าไอ้ตัวที่จะแนะนำตัวเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กับ Fed Fund Rate หรือดอลลาร์ไหม ดูแล้วก็ไม่ค่อยสัมพันธ์เท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเรา switching เลยนะครับ ก็คือจีนเนี่ยนะครับ เป็นผู้ผลิต Rare Earth กับ Strategic Metal อันดับหนึ่งของโลกนะครับ Rare Earth เนี่ยนะครับ Rare Earth หน้าตาเป็นยังไงนะ Rare Earth เนี่ยหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ทุกคน Scandium Lanthanum Cerium Neodymium Neodymium นะครับ เป็นต้นนะ เนี่ย เนี่ยคือหน้าตาของแร่ Rare Earth ที่เขาว่ากัน โดยเฉพาะ Neodymium เนี่ยที่เป็น Rare Earth หลักสำคัญของที่ทุกคนติดตามเลย เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญที่อยู่ในทั้งเป็นแม่เหล็กนะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับทั้งรถไฟฟ้านะครับ คอมพิวเตอร์ฮาร์ดไดรฟ์นะ เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์เอ่อเกี่ยวข้องกับเอ่อการสร้างเครื่องบินเอ่อเครื่องบินรบด้วยตัว เอ็น ดี นะ Neodymium เนี่ยเป็นตัวที่มีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราไปดูกันนะ ปรากฏว่านะ ความต้องการแร่หายากเนี่ย demand เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าภายในปี สองพันสามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลตันนะครับ แต่ที่ผ่านมา supply อ่ะมันเยอะ มันผลิตกันเยอะจากที่จีนนี่แหละ ถึงขนาดว่าการที่จะทำให้ supply กับ demand อ่ะมัน match กันอ่ะ คล้ายๆลิเธียมเลย คือจีนเนี่ยจะต้องกำจำกัดโควต้าของการขุดเหมืองเพื่อผลิตแร่ Rare Earth ซึ่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย กระทรวงอุตสาหกรรมและ ไอ ที เนี่ยได้เริ่มออกมาตรการแล้วนะครับว่าผู้ที่จะขุดแร่ Rare Earth เนี่ยจะต้องส่งรายละเอียดของการผลิตอะไรต่างๆ ถ้าคือง่ายๆเริ่มมีนโยบายเข้ามาดูปริมาณ คือเขาไม่พูดตรงๆนะว่าเขาลดปริมาณการผลิต แต่ก็คือถ้าทำผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อเนี่ยนะครับ ก็จะหยุดอาจจะสั่งให้หยุดผลิตได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูกันที่ etf ของ Rare Earth นะ ซึ่งกองทุนที่ลงทุนในตัว เอ่อ อาร์ อี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเพียวๆเนี่ยมีกองเดียวก็คือ Dao Rare นะ อีกกองนึงเนี่ยของ Tisco เนี่ยเขาจะลงคู่กับลิเธียมนะ แต่ว่าถ้าดูยาวๆเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยสูงมากเลยนะ แล้วก็ rebound ขึ้นมาเยอะ หลังจากนั้นเหมืองต่างๆก็ผลิตแข่งกันผลิตจนเหมืองรายเล็กๆเนี่ยตายกันไปหมดเลย ปรากฏว่านับตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยราคาเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่เห็นอย่างเงี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วเยอะเหมือนกันนะ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลงมาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบอะ ตอนนี้เหลือ หกสิบ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมาเหลือ สี่สิบ ตอนนี้เป็นขึ้นมาเป็น หกสิบ ก็ถือว่ายังมีความเป็น contrarian อยู่ กติกาของ contrarian คือเราจะไม่ซื้อที่จุดบนๆนะ ตอนนี้ก็เลยซื้ออเมริกาก็ไม่ได้ ซื้อญี่ปุ่นก็ไม่ได้ เราต้องซื้อล่างๆนะ ไปขายบนๆ นี่คือเป้าหมายของเรานะครับ ราคานีโอดิเมียมนะที่เป็น Rare Earth หลักนะครับเขา quote กันเป็นสกุลหยวนต่อตันนะ เนื่องจากว่าเป็นผู้ผลิตหลักเนี่ยก็จะเห็นว่าหลังจากประกาศนโยบาย anti involution ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง ผมก็ลองเอาราคาของ Rare Earth เหล่านี้ไปเทียบเคียงกับดอลลาร์กับ bond yield ว่าเกี่ยวกันไหม ไม่ได้เกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับ มันขึ้นกับ demand supply เป็นหลักมากกว่า Rare Earth เนี่ยถ้าดู zoom in เข้ามาใกล้หน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้น หลังจากจีนประกาศนโยบายลดการแข่งขันเกินจำเป็นนะ ผมให้เส้นประตรงนี้เอาไว้นะครับ ก็กองทุนแม่ก็คือ Dao Rare นะครับเนาะขออภัยกองทุนในไทยเนี่ยก็ชื่อ Dao Rare ที่เพิ่งจะ ไอ พี โอ ไปเองนะครับ แวะไปดู เอ็น เอ วี ของกอง Dao Rare กันหน่อยนะครับ หวังว่าข้อมูลจะขึ้นแล้วนะครับในระบบ Finnomena ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ Search Dao Rare นะอยู่ Top Search เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสี่ อ๋อเพิ่ง ไอ พี โอ เลยทุกคน ได้ซื้อได้ซื้อถูกกว่า ไอ พี โอ ด้วยนะที่ เก้าจุดสี่ นะ อ่าแหมเดจาวูเหมือนตอนที่แนะนำ Dao Korea อี คิว ยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็มูลค่า โอ้โห ไอ พี โอ มาไซส์ไม่เล็กเลยนะทุกคน ห้าหกร้อย ล้านบาทนะครับอ่ะเรามา mark จุดกัน สิบสอง กันยายนนะพี่ปั๊บ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทกับกองทุน Dao Rare นะครับ Dao Rare Earth and Strategic Metal นะครับ ซึ่งกองทุนเนี่ยลงทุนนโยบายนะ อาร์ อี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยรายได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมาจากแร่หายาก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในจีน ในออสเตรเลียมีอเมริกาด้วยมีหลาย ๆ ประเทศนะครับ ประเทศใดก็ตามที่รายได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก Rare Earth เนี่ยลงทุนเนี่ยได้หมด ซึ่งอันนี้ดีนะ เวลาที่ราคา Rare Earth ขึ้นเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับทุกประเทศ <coughs> ที่น่าสนใจนะครับก็คือ พี อี ติดลบ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าหุ้นเหล่านี้ถ้าเรียกว่าสไตล์การลงทุนคือหุ้น turnaround นะ price to sale สองเท่าไม่ได้แพงเลย คือราคาหุ้นเทียบกับยอดขาย สอง เท่าตัว แต่ พี อี ติดลบเนี่ยแปลว่าบริษัทส่วนใหญ่ขาดทุน ขาดทุนเพราะอะไรครับ เพราะ involution ไงครับ แข่งขันเกินจำเป็น แล้วทำไมผมถึงคิดว่ามันจะ turn around ก็เพราะว่าจีนเนี่ยน่าจะดันราคา Rare Earth ถ้าไหนๆจะเป็นแบบนี้แล้วนะ อเมริกาก็บอกว่าห้ามหยุดการส่งออกนะ ได้ไม่หยุดการส่งออกตกลงกันแล้ว แต่คุณหยุดการขึ้นราคาของเราไม่ได้ เพราะราคามันก็ต่ำเกินไปในช่วงที่ผ่านมาก็จึงแนะนำซื้อนะ ดาโอแร นะครับ เอามาแทนตัว เอส ซี บี อี วี นะที่มีการเปลี่ยนตัว กองทุนที่เข้าไปลงทุนนะครับ เพิ่มไอ้ตัวที่มันมี Big Tech เข้าไปด้วย เพื่อตอบรับธีมการลงทุน Anti Involution ซึ่งผมคิดว่ายังไม่ช้าเกินไปจากที่วิเคราะห์โดยรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อัปเดตวันนี้ สิบหกทับเก้า นะครับ ก็คือการที่ เอส ซี บี อี วี จาก Strong Buy นะ ตีเป็น Sell นะครับ ก็ขายทำกำไรนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ จากระยะเวลาการลงทุนประมาณ สอง เดือนนะครับ แล้วก็แนะนำลงทุนต่อใน ดาโอแร คิดว่าน่าจะถือไประยะหนึ่งเลยนะครับ ตราบใดที่ธีมตรงนี้ชัดเจนจากทางจีนที่มีการควบคุมเหมืองสารพัดเหมือง ควบคุมการผลิตพวกโภคภัณฑ์ต่างๆ เช่นเดียวกับตัว ดี ซี เอ็ม Dynamic Contrarian Model นะครับ ก็ switching นะครับ จาก เอส ซี บี อี วี เอ นะ ไปที่ ดาโอแร นะครับ ก็ทำการปรับพอร์ตเนี่ย ก็จะยิง พี อาร์ เอ กัน เอ่อ เอ่อ วันนี้ก็ปรับ ถ้าเป็น Auto Allocation ก็ปรับพรุ่งนี้นะ จริงๆ เอ่อ ระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยไม่ได้มีผลอะไร เวลากว่าจะ switching ก็หลัง Fed เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ทำรายการวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ อังคารพุธเนี่ย ไปได้ราคาเนี่ยคือหลังการประชุม Fed เลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นมุมมองการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ